สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปคนเดิมครับ สำหรับ วิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดู แมวมหาเฮงสองแสบของเรานะครับจับหวย ซึ่งงวดที่แล้วก็จับแม่นนะครับเข้าสองตัวล่างตรงๆเลยนะครับไม่ต้องกลับก่อนที่จะรับชมวิดีโอนะครับแอดมินขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับ งวดที่แล้วนะครับโนนัวจับได้สามสี่สองนะครับ ก็ลงล่างเต็มๆเลยนะครับสำหรับโนนัวโนนัวก็ตัวสีดำนะครับ
เอาตัวไหนลูกอ่ะ
หลังจากที่ดีเวอร์เข้าจับเข้าสามงวดติดๆนะครับ งวดที่ผ่านมาโนนัวก็ ไม่ยอมน้อยหน้าดีเวอร์นะครับเข้าตรงๆเลยไม่ต้องกลับเลยนะครับสำหรับสี่สอง ให้โชคเต็มๆนะครับ มาดูของงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ วันพระนะครับวันพระ มาดูว่างวดนี้จะเฮงจะปังเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าน้องจะจับตัวไหนอย่างไรนะครับให้โชค
ก้อน
นะครับ มาดูกันนะครับว่างวดนี้ใครจะจับก่อนนะครับเอามา เดี๋ยวถ้าใคร จับเสร็จเดี๋ยวจะมีขนมให้ มีขนมให้กิน มานะครับ มาดูซิใครจะจับก่อน พี่นัวนัวอ่าพี่ดีเวอร์หรือว่าน้องนัวนัว นะครับ พี่ดีเวอร์นี้ก็ เกิดก่อนนิดหน่อยนะครับเกิดก่อนนิดหน่อย เกิดก่อนนิดหน่อยเดือนนี้ก็ครบหกเดือนแล้วนะครับสำหรับโนนัวดีเวอร์นะครับ โนนัวดีเวอร์นี้ก็เกิดวันที่สิบเอ็ด เกิดวันที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ จับไหมลูกจับดึงเลยลูกจับดึงเลยอ้าวยังไม่จับเนาะ ยังไม่จับอ่ะเดี๋ยวให้ตั้งหลักนิดนึงนะครับ มาใครจะจับก่อนมาเร็ว งวดที่แล้วนัวนัวจับ ครั้งเดียวรวดเดียวสามตัวเลยนะครับ ก็เป็นตามที่คาดนะงวดที่แล้วแอดมินเห็นความตั้งใจของนัวนัวมากเลยงวดที่แล้ว ตั้งใจจับมากเลยก็คิดว่าน่าจะเข้าเข้าจริงๆนะครับงวดที่แล้ว มาดูนะครับงวดนี้ใครจะจับก่อน มาเร็ว พี่ดีเวอร์จับไหมลูก จับไหมครับ จับดึงเลยลูกถ้าจับดึงเลยครับดึงเลยดึง ดึงเอาไหม ไม่เอา ไม่เอานะครับยังไม่เอา อืมไปซะแล้ว หนูนัวจับไหมลูก อ่ะดีเวอร์มาลูก ดีเวอร์จับไหมโอ้โหเอาละครับดึงลงมาแล้วนะครับหนึ่งตัว ตัวแรกนะครับของดีเวอร์ เป็นหมายเลขห้านะครับ หมายเลขห้านะครับนัวนัวชอบด้วยชอบด้วยเลยลูก ชอบเลขห้าเลยลูก จับครั้งที่หนึ่งของดีเวอร์นะครับได้หมายเลขห้านะครับ มาดูตัวที่สองกันนะครับ จับต่อเลยนะครับอืมอืมอืม เอาละดึงละดึงเลยลูก ดึงเลยชอบตัวไหนดึงเลย เอาละครับเอาดึงดึงเลยลูก หนึ่งกันยายนเอาสามตัวบนนะลูก เอ๊ะ สามตัวนะลูกสามตัวด้านหลังของรางวัลที่หนึ่งนะลูกไม่เอาด้านหน้านะหนูชอบจับข้างหน้า เอาละครับดึงหลุดหนึ่งตัว ดึงหลุดมาหนึ่งตัวได้หมายเลขสามนะครับ ได้หมายเลขสาม ได้หมายเลขสามนะครับ มา อีกตัวหนึ่งนะลูก เอาละครับจับติดปากตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามจับติดปากเลยนะครับอ้าว ได้หมายเลขเจ็ดนะครับเอาละครับครบแล้วนะครับสำหรับ ดีเวอร์นะครับ ดีเวอร์ได้ครบแล้วนะครับอู้อู้ท่าทางจะชอบตัวนี้อู้อืมท่าทางจะชอบเลขเจ็ดนะครับ นี่แน่ นะครับท่าทางจะชอบเลขเจ็ดดูไม่ไม่วางไม่ปล่อย นะครับ เอามานัวๆลูก พี่ดีเวอร์เขาจับเสร็จแล้ว มาเร็ว งวดที่แล้วเข้า สองตัวล่าง มาเร็วขอ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง มาลูกมายังไม่พร้อมนะครับ นัวนัวยังไม่พร้อม ต้องให้เวลานิดนึงนะครับ น้องยังไม่พร้อมที่จะจับนะครับ เดี๋ยวให้เวลาน้องนิดนึงนะครับถ้าน้องยังไม่พร้อมก็ตามนั้นนะครับ ให้เวลานิดนึง นัวๆนี่เขาจะ ปกตินี่จะโอ้โหจับ จะ ให้เวลาเขานิดหนึ่งนะครับ แต่งวดที่แล้วเข้าตรงนะครับสำหรับนัวๆสี่สองมาตรงเป๊ะนะครับ มาลูกมา พร้อมยังเอ่ย พร้อมยังครับ พร้อมหรือยังครับ มาแล้ว นะพี่ๆนะนะป้าป้าเขารออยู่ลูกมา วันนี้วันพระนะครับ เอาละครับนัวนัวพร้อมแล้วนะครับ ดึงแล้วครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็น หมายเลขเก้านะครับได้หมายเลขเก้านะครับสำหรับนัวนัวตัวที่หนึ่งนะครับ สำหรับนัวนัวตัวที่หนึ่งนะครับ ได้หมายเลขเก้านะครับ มาดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง ตัวไหนลูกข้ามมาเลย เขี่ยมาเลยเร็ว เอาละครับตัวที่สองดึงมาแล้วนะครับ ได้หมายเลขสองนะครับ ได้หมายเลขสอง สำหรับนัวนัวนะครับได้หมายเลขสองนะครับ นี่นะครับได้หมายเลขสองเป็นการจับครั้งที่สองได้หมายเลขสองนะครับ งวดที่แล้วก็ได้เลขสองนะครับสำหรับนัวนัว อ่ะเหลืออีกตัวหนึ่งลูก อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวจะเป็นหมายเลขไหนเอาดึงมาแล้วนะครับ ดึงมาแล้วเป็นหมายเลขอะไรเอ่ย โอ้ได้หมายเลขสี่เหมือนเดิมเลยนะครับนัวนัวจับสี่สองสองสี่ได้อีกแล้วนะครับ รอบนี้เป็นเก้านะครับ เป็นเก้าสองสี่นะครับรอบรอบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูสรุปกันหน่อยนะครับว่า ใครจับได้อะไรบ้างนะครับ เอาละครับไปดูสรุปตัวเลขกันนะครับว่า น้องๆนะครับสองแสบของเราจับได้อะไรบ้างนะครับงวดนี้ ดีเวอร์นะครับสามตัวได้ห้าสามเจ็ดนะครับ ส่วนนัวนัวได้เก้าสองสี่นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้กับน้องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญกดติดตามนะครับขอบคุณที่มารับชมนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆทุกท่านครับขอบคุณครับ